ไม่เดี๋ยวมันจะตัดเอง มันกดไม่ถึง ไม่ได้ค่ะ
ไปเจอกันได้เหมือนกันนะคะ เหมือนจะให้เข้าฟรีด้วยทั้งสองงานเลยก็น่าจะได้เจอกันถี่ช่วงนี้
เย้ดีใจจัง เย้
อ๋อ สวยเนาะทุกวันสีฟ้าสีเขียวสีแดง สวย
แหม
ไม่ใช่เราช่อกฐินเลยเหรอ ก็น่าจะได้เจอกันบ่อยอยู่ในช่วงนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยน่าจะเป็นช่วงที่หนักหน่วงอยู่พอสมควร แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็จะเริ่มถ่ายหยดฝนกลิ่นสนิมแล้วใช่ไหมเดือนหน้ากรกฎาคมป่ะคะ เริ่มถ่ายแล้วก็เดี๋ยวสิงหา บรรยากาศคุ้นเคยที่เรา ได้ร่วมงานกาล่าในโรงหนังจะกลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือเป็นเทศกาลของหนัง The Paradise of Pearl นั่นเองนะคะพี่ฟ้าได้ไปดูมูดของหนังมาแล้ว ร้องไห้เลยมันแบบ มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เหนื่อยไปมากๆ แล้วก็หวังว่าแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้จะภูมิใจ ทุกคนขนาดพี่ฟ้ายังรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากๆ ก็หวังว่าทุกคน นะคะ จะรู้สึกภูมิใจไปด้วย เพราะมูดหนังมันไม่เหมือนหนังไทยเลยมันเหมือนหนังแบบ หนังต่างชาติมากๆนะคะก็ฝากไว้ด้วย
นี่ยังยืนยิ้มไม่หุบเลยกู
เตรียมตัวตื่นเต้น
มันจะไหลออกจากปากอะไรวะ
แล้วก็เดือนพฤศจิกายนก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ
สาระออกจากหู
เก็บตังค์กันให้ทันบอกไว้ล่วงหน้าก่อนเพราะเพิ่งทราบมาวันนี้ ฮะ ก็น่าจะเท่าเดิม แต่สัญญาว่าจะพยายามหาแขกรับเชิญที่ ทำให้ทุกคนคุ้มที่สุด โชว์คุ้มที่สุด ก็ต้องมีระยะเวลาในการทำการบ้านเกี่ยวกับโชว์ต่างๆฟ้ามหาชนสาม มีคอนเสิร์ตยิ่งกว่าพี่เบิร์ดอีกมีทุกปี ไม่รู้ว่าบอสกุมความลับไว้หรือเปล่า แต่เห็นเขาบอกว่ามันจะมีโปรเจกต์อะไรสักอย่าง
เออ
ละครเวทีนี้ต้องแอบลุ้นเอานะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะ หวังว่าปีนี้เราก็จะเติบโตกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆสำหรับ งานโอกาสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นละครภาพยนตร์ หรือว่าอะไรก็ตาม แต่ว่า
เฮ้ย เลิกลักแล้วเลิกลักไม่ขอเลิกลัก
ลังเลอยู่ อาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งตอนเดือนกุมภา เพราะว่าพี่ตั้มเขาก็ ไม่รู้ว่าบอสจะจัด หนังผีที่เราเคยฟัง ไม่รู้ว่า เห็นโอ้ยลืมชิงช่อง ปวดอะไร
เอ็นดู
อะไรนะคะ สูตรอะไรนะ ถูก อ๋อ มีแต่น้ำหวาน ไม่มีเหล้าด้วย มีแต่น้ำหวานในนั้น วันนี้รู้สึกเหมือน ถูกค้นพบจากคนข้างนอกค่อนข้างเยอะตอนแรกอะไม่มั่นใจในตัวเองพูดตรงๆนะ
โอ้ ดูเมนเราดูเมนเรา กลับมาก่อน
เหมือนคนงามเลยอ่ะ เหมือนคนงาม
เนี่ยเราก็เป็นคนนำอ่ะ โอ้โห แก ดูหน้าพี่ฟ้าแกแล้วดูหน้าพี่ฟ้า อิงฟ้าคือคนไทยคนหนึ่ง โอเค กลับมาโลก แกดูเมนเรา
เหมือนคนงามเลยอ่ะ น่ารักมาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาถามว่า พี่คนที่ร้องเพลงอะไรไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ
คนละคนเลย พี่ฟ้า
เนี่ยพี่ฟ้าตะโกนถามเขาเลย
พี่ฟ้าลองถาม
พี่ฟ้าถามเขาเลย ถามเขาถามเขา บ้านนู้นบ้านนี้อยากรู้ว่าใคร พี่สาว ใครก็ได้สะกิดบ้านนู้นให้ที
ไม่ก็ไม่มี
ได้แต่ข้างๆมา
แล้วเราไปอยู่ เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลย ไม่ตอบเลยนะ
เออ แต่ตอนนี้ก็หนักขวาอยู่ พี่ไปถามเขาดิพี่ เออเดินไปถามเขา เราก็ยิ่งสงสัยซะด้วย อยาก เอ็นดูอ่ะ ยังไม่เลิกสงสัย
เรื่องอ๋อลืม ว่า ดีมากนะ ถูกค้นพบจากคนข้างนอกค่อนข้างเยอะแล้วก็ ขอบคุณทุกคนนะคะ กลับบ้านกันดีๆนะ ยังค้างคาใจอยู่ใช่ปะวะ ขอบคุณค่ะสรุป
ไม่กล้าอ่ะ เราก็เดินดีกว่า
ขอไปดูพี่ซัน พี่ซันนั่งดูแบบว่าตั้งใจมากอะ ไม่ถึง
บ้านเขาชอบ ดู ของเขาเขียวเงินแต่ว่ามันเขียวม่วง ขอบคุณนะคะ Thank you นะคะ Inter fan ใช่ไหมใช่ไหมคะ อ๋อ มาถึงได้เจอกันบ่อยแล้วค่ะได้เจอกันงานที่สองแล้ว ชื่อน้อง น้องไดมอนด์ อ๋อโอเคพี่ฟ้านะคะ เดี๋ยวนี้ เกือบแล้ว ฮะ เซ็กซี่เหมือนกัน
เอาอีกแล้ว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  พี่ฟ้าเป็นคนไทยแหละ เอาอีกแล้ว แจมแจมฝั่งนี้พี่ฟ้าฝั่งนี้ ไม่คุยกับเราแล้ว
ไม่รู้จะดูบ้าน
หล่อมากค่ะ เอาเลย ดูทำไม แจมแจมฝั่งนี้แจม
เอาอยู่กลางเลย นะ กลับแล้ว
เหนื่อย
เธอดูวุ่นวาย เธอดูไม่เป็นตัวเอง ฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแก เอาแล้วพี่ฟ้าเดินมาเลยแก แกดูพี่ฟ้าเดินมาเลย ดู
อุ้ยถ่ายให้แม่
แกพี่ฟ้าก็อยากถ่ายดูดูดูพี่ฟ้าดูดูพี่ฟ้า
แล้วบ้านเรามาขั้นกลาง ขอบคุณนะคะที่จะ วันที่7ด้วยนะคะ6วันที่5ที่6อย่าลืมวันที่7แล้วก็ ไปวันไหน6 วันที่งานที่ดีแล้วก็ขอบคุณทุกคนรักทุกคนนะคะบ้านที่ดีนะคะ
ไม่ใช่ไม่ ไม่ได้ถ่ายเลยกดไม่ทัน